นี่ขอทานมาได้เห็นบ่ค่ะ
ใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
คนเฮาเวลามันบ่มีมันก็บ่มีเด้เนาะพี่น้อง ถ้าซื้อแล้วสิสแต็กหยังแบบนี้ ปากท้องมันก็สำคัญ เอาว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือปากท้อง ไปหน้ามาหลังนี่ล่ะ ยิ่งก็มีลูกนี่แฮงคัก เวลามีบ่คำนึง แม่นเบิดนั่นล่ะ มาย้อนมันก็แม่นเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ย้อนคำเว้าของ เอฟ ซี ว่าให้นี่ก็แม่นแม่นความเขาเบิด กูบ่แสดงให้มึงเบิ่งซื่อดอกเงินกูบักหลายหนึ่ง เออใส่ที่หามือตายก็บ่เบิดเงินกูน่ะหลาย เพราะกูได้คู่เดือน <laughs> เออ กูได้รายรับรายจ่ายคู่เดือนว่าซั่นซะ กินมันมือตายเงินกูน่ะ ค่ะบ่มีเงินอยู่บ่ได้ค่ะปัจจุบันนี่ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถค่านมลูกค่ารับค่าส่งลูกไปโรงเรียนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดกินแต่นี่หามือตายก็บ่เบิดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูหาทุกวันใช้ทุกวัน อืม คนเฮาเวลามันบ่มีมันก็บ่มีเด้เนาะพี่น้อง ถ้าซื้อแล้วสิสแต็กหยังแบบนี้ เออใส่ที่หามือตายก็บ่เบิดเงินกูน่ะหลาย ขนาดรถตู้ยังมีปัญญาเลยอะ สายเดียวไอโฟนจะมาหาหมื่น